สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสพาเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆมาอยู่ที่วัดสมานรัตนารามนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระอุปคุตนะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับตอนนี้ เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรพระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวิหารแห่งนี้กันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อย สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมาไหว้หลวงพ่อพุทธโสธรที่วัดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เลยมาที่วัดสมานรัตนารามนะครับ มาไหว้สักการะบูชาขอพรกับพระอุปคุตที่อยู่ในวิหารนะครับ เวลาท่านเดินทางเข้ามาแล้วนะครับอยู่ระหว่างซีกขวามือก่อนที่จะเข้าไปในวัดนะครับ วิหาร ของพระอุปคุตนี้ก็อยู่บริเวณตรง วิหารของเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ เราก็ขอนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาพี่น้องประชาชนที่ชอบท่องเที่ยวตามวัดไปไหว้พระตามวัดไปทำบุญตามวัด เราก็ขอแนะนำเลยว่าสถานที่วัดต่างๆที่เราลงไปในคลิปนี้นะครับที่ท่านได้ชมกันมาตลอดระยะเวลาทุกคลิปทุกคลิปนะครับท่านไปเถอะนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รายการบุญทุกวัดท่านได้บุญเต็มๆเลยนะครับ สำหรับวัดแต่ละวัดที่เราไปนำเสนอและเผยแผ่ออกไปนั้นเป็นวัดที่เยี่ยมๆทั้งนั้นเลยนะครับเราก็ ขอเผยแผ่ขอรับใช้พระพุทธศาสนานี้นะครับ ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนสำหรับท่านที่เป็นคนชอบทำบุญนะครับ ก็ไปตามวัดที่เรานำเสนอและเผยแผ่ไว้ครับ และประการสำคัญก็คือหลังจากที่ท่านได้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดโอกาสคลิปดีๆของเรา และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณวัดสมานนะครับตอนนี้เราก็มาขอพรกับหมออาชีวโกมารภัจจ์นะครับซึ่งเป็นหมอยา มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ เป็นหมอยาประจำตัวขององค์สมเด็จนะครับ เพราะว่าหมออาชีวโกมารภัจจ์นี้ส่วนตัวของผมเองนี้ผมมีความศรัทธาและเคารพนับถือท่านเป็นที่สุดเลยนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสที่ เดินทางมาเที่ยววัดสมานมาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้ทั้งบุญและได้ทั้งความสุขนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาที่ ศาลศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในวัด เราจะพาท่านชมกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้ามีเวลาแล้วครับติดตามพวกเรามานะครับ นี่ก็คือลานร้านค้าของวัดสมานนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่มาเที่ยวสำหรับใครปวดเมื่อยใครปวดใครล้าใครเป็นอะไรต่างๆทั้งหมดก็มาน้ำมันยาตรงนี้นะครับ แก้ปวดแก้เมื่อยเคล็ดขัดยอกมาที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เราก็ได้รับน้ำมันยาไปใช้พอสมควรเลยนะครับเจ้าของร้านก็ใจดีใจดีนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมและเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณโนนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ แล้วก็ยกเว้นไว้นี้นะครับเพื่อนๆองค์ซี่ขวามือนี้เป็นพระพิราบนะครับ เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณ เป็นพระพิราบนะครับ ก็เป็นครูหมอดูครูตำรับครูตำราหมดเลยเหมือนกันนะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์กับสถานที่ตรงนี้ บางครั้งพูดไปก็ อาจจะพูดถูกบ้างผิดบ้างก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นธรรมดาของคนเรานะครับ มันก็ต้องผิดบ้างถูกบ้างแต่เราก็จะพยายามนำเสนอนะครับแล้วก็บรรยายให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันกับสถานที่ต่างๆทั้งหมดเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณตรงนี้นะครับก็มีมานานแล้วนะครับก็มีมาน่าจะสักประมาณ หลายปีนะครับก็ประมาณสัก4 ปี 5 ปีเนี่ยคิดว่าน่าจะใช่นะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากราบมาไหว้มาบนบานศาลกล่าวบางคนก็มาแก้บนโดยการจุดประทัดสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ บางคนก็นำดอกกุหลาบมาแก้นะครับเป็นพันๆดอกเลยแหละ บางคนก็มาแก้บนด้วยพวงมาลัยสีแดงน้ำขวดสีแดงหลายต่อหลายลังนะครับก็ล้วนแต่ว่า ความศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับนี่ก็คือพระพิราบนะครับที่มีความงดงามไปอีกแบบและก็พร้อมทั้งมีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าพระพิราบนี้ก็เป็นครูหมอดูเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดสมานนะครับนานๆก็จะมีโอกาสย้อนรอยถอยหลังกลับมาสักครั้งหนึ่งนะครับก็ ไหนๆมาแล้วก็ไม่ให้เสียเที่ยวนะครับเราก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆและพี่น้องทุกคนได้ชมกันนะครับ ติดตามกันทางช่อง นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามกันใหม่ๆนะครับ ท่านก็ติดตามเข้าไปที่ ช่องของ Nut Travel Thai Temple เลยนะครับ แหมภาษาอังกฤษด้วยครับท่านผู้ชม คนไทยยังไงก็พูดภาษาอังกฤษมันก็ไม่ชัดเหมือนกับ เจ้าของภาษานะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรแล้วก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ทางช่อง YouTube ก็มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะครับใส่ชื่อช่องกันใหม่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมอย่างน้อยท่านก็จำได้อยู่แล้วว่าคลิปนี้นะครับเป็นของผมอาจารย์นัทเป็นผู้เผยแผ่ให้กับท่านได้ชมกันนะครับ เพราะว่าอาจารย์นัทนี่ก็เป็นหมอโหราศาสตร์นี่แหละนะครับก็เป็นหมอดู ชีวิตประจำวันก็ ทำนายทายทักนะครับพยากรณ์ดวงชะตาปัญหาชีวิตของคนเรามันมีทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าใครก็มีปัญหาทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมแม้กระทั่งตัวผมเองอาจารย์นัทก็มีเราก็ต้องแก้ไขมันถูกทางนะครับเพราะว่าตำราของโหราศาสตร์นี้ไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชม ถ้าเราดูอะไรลงไปปั๊บมันมีวิธีแก้ได้หมดไม่ต้องทุกข์นะครับ เพราะว่าชีวิตของการเป็นหมอดูของเรานี้ก็ใช้เวลาการเป็นหมอดูมาก็นานหลายสิบปีแล้วนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็รับทำพิธีการต่างๆโดยทั่วไป นะครับ แล้วก็มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องวัดและสถานที่ต่างๆให้กับพี่น้องทุกคนได้ดูกันติดตามกันในช่องนะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่วัด เพื่อช่วยพระศาสนาไปในตัวนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ มีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้าวัดกันอย่างมากมายนะครับสถานที่ต่างๆที่อาจารย์นัทได้ไปเผยแผ่ไว้ให้นะครับ ทั้งวัดเล็กวัดน้อยวัดใหญ่ ก็บางวัดก็เจริญรุ่งเรืองไวนะครับแค่ไม่กี่เที่ยวนะครับวัดก็ดังก็มีพี่น้องประชาชนหลั่งไหลกันเข้าไปเยอะ บางวัดก็กำลังเริ่มทยอยกันเข้าไปบางวัดก็ประละประลายนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญและบารมีของสถานที่นั้นๆด้วยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์นั้นก็จะพยายามนำเสนอและเผยแผ่วัดและสถานที่ต่างๆออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนนะครับที่กำลังติดตามอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็มีกำลังใจว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับที่มีจิตศรัทธาต่อพุทธศาสนานี้ ติดตามและเป็นกำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ทั้งพี่น้องชาวไทยทั้งพี่น้องชาวต่างชาตินะครับ ที่ท่านได้ชื่นชอบในคลิปของเรานะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนและติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันมาโดยตลอดตรงนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ยังไงก็ อย่าเลื่อนผ่านเลยนะครับถ้าดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเที่ยวอยู่ที่วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ พระพิฆเนศพันมือแล้วนะครับสำหรับท่านที่ต้องการขอโชคขอลาภขอการงานขอการเงินก็มาที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ มาน้อมสักการะบูชามาบนบานศาลกล่าวเดี๋ยวชีวิตท่านดีแน่นอนนะครับ สำหรับวัดสมานรัตนารามแห่งนี้นะครับก็อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับทางด้านทิศตะวันออกเป็นแม่น้ำบางปะกง เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจะใช้เรือกันทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมเวลาจะเดินทางไปวัดก็ต้องเรือเวลาจะเดินทางไปไหนก็ต้องเรือมิฉะนั้น ทุกวันนี้นะครับแม่น้ำบางปะกงนี้ยังมีเรือวิ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าลดน้อยลงไปเท่านั้นเอง ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เป็นองค์สีชมพูนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาตลอดนะครับมาเยี่ยมเยียนสถานที่มาทำบุญไหว้พระมาเที่ยวชมบริเวณสถานที่ของวัดสมานรัตนารามแห่งนี้นะครับ เพราะว่าสถานที่วัดนี้กว้างมากเลยครับท่านผู้ชม สามารถจุรถยนต์จอดได้นะครับลานของวัดนะครับ2ลานใหญ่ๆที่อยู่บริเวณหน้าวัดนะครับ จุรถยนต์ได้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับน่าจะเป็นหมื่นคันนะครับ สำหรับท่านพี่น้องที่มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนานี้ต้องการอยากเที่ยวที่วัดสมานก็มากันได้ทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ บริเวณสถานที่ ในวิหารตรงนี้นะครับ ตรงนี้ในวิหารอยู่ชายแม่น้ำนะครับ แต่ละวันจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา ปิดทองกับพระพิฆเนศตรงนี้มาขอพรกันตรงนี้เยอะเลยนะครับ เราจะสังเกตได้เลยครับเพื่อนๆ ถ้าตรงไหนเกิดบารมีตรงนั้นจะมีการปิดทองอย่างเนืองแน่นเลยนะครับอันนี้ก็คือเรือยนต์วิ่งรอบเกาะนะครับ ครับก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่ร้อนนะครับ ก็มาตรงนี้เลยครับ ก็เป็นไอน้ำ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไปทั่วๆนะครับ นี่ก็คือหมออาชีวกุมารพัฒน์นะครับ ที่ก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ นะครับ นี่ก็คือพระโพธิสัตว์กวนอิม ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันนะครับ ก็ติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาท่านมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดอื่นๆต่อไป นะครับ ยังไงก็ช่วยกันติดตามช่วยกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาโดยตลอด เราก็ขออวยพรให้ท่านมีความสุขมีความเจริญนะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนจะทำอะไรให้สมความปรารถนาทุกๆประการนะครับ ที่เป็นกำลังใจและที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะอำลาพาจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยและไม่เจ็บไม่จนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางติดตามมาเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกัน นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ